สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง GIFF to You กลับมาอีกแล้วนะคะกับช่วง GIFF to You ค่ะ วันนี้เทียนจะเอาอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆดู วันนี้นะคะเทียนจะมาโชว์การผสมสีลิปสติกค่ะ มาแล้ว มีทั้งหมดวันนี้ทั้งหมด 5 สีนะจ๊ะ ดูสิดูสิ จะสังเกตได้ว่าสีอะมันจะแบบอยู่ในหมวดหมู่ที่เราแบบใช้ได้อยู่แล้วเนาะ ชมพู ส้ม นูดน้ำตาล นูดออกโทนเทาๆน้ำตาล ออกแบบแนวสายฝอแล้วก็สีแดง แต่ว่า ด้วยความที่สีมันไม่ได้เยอะอะทำให้เทียนอาจจะต้องมานั่งผสมสีเพื่อให้เกิดสีใหม่ๆ แล้วเทียนรู้สึกว่าเทียนทาสีเดี่ยวไม่ค่อยขึ้นกับตัวเทียน เทียนก็เลยเอามาผสม พอผสมแล้วมันก็เกิดสีใหม่ๆทุกคน แล้วก็คือสวยมาก เดี๋ยวไปดูกัน ลิปรุ่นนี้นะคะ เทียนเคยเอามาแต่งหน้าแล้วในลุค ในสักคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเทียนใช้เป็นสี น้ำตาลโนตตัวนี้นะคะ กับสีแดง ผสมกันทาข้างในข้างนอกก็สวยสวยสวยไปแบบในแนวแบบว่านูดแต่ว่าก็คือไม่ได้นูดมากเนาะให้มันมีความแดงข้างในเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันดูไม่ซีดหรือแบบไม่เข้มจนเกินไปอะไรเงี้ย แต่ในคลิปเนี้ย ผสมกันไปเลยจ้า ให้มันรู้กันไปเลย จะบอกว่าลิปรุ่นนี้ดีมาก มันเป็นลิป ที่เทียนไม่เคยเห็น คือเทียนมีลิป คือเทียนใช้ลิปอยู่หลายแบรนด์เหมือนกันก่อนหน้านี้ แล้วเทียนก็รู้สึกว่าลิป matte อะส่วนมากมันจะแห้งไปเลย แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้แห้งไปเลย มันจะมีความแบบทิ้งความเงาเงาเอาไว้อยู่ แล้วเนื้อสีมันข้นมากทุกคน คือซื้อหนึ่งแท่งเนี่ยใช้ได้เป็นปี เพราะว่ามันใช้นิดเดียวจริงๆ เพราะว่าเนื้อสีมันข้นมาก แต่ด้วยความที่เนื้อสีมันข้นนะคะ เราไม่สามารถที่จะแบบปาดแล้วทาไปเลยได้อะเราต้องมี applicator ก็คือตัวพู่กันอะ มาช่วยในการผสมสีแล้วในการทา ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะอาจจะดูแบบเยอะเกินไปหรือหนักเกินไปด้วยความที่เม็ดสีมันเข้มข้นจริงๆ แต่เชื่อเทียนไหมว่าอันนี้ทาได้แบบเช้าจรดเย็นอะ แล้วลิปรุ่นนี้ค่ะเป็นลิปรุ่น innovia ซึ่งเขาจะใส่สารบำรุงไม่ให้ปากเราคล้ำคือต้องบอกว่าเทียนเป็นคนปากคล้ำ คล้ำแบบกรรมพันธุ์เลยตั้งแต่กำเนิด แต่ก็แบบระหว่างทางกว่าจะมาถึงอายุ 27อ่ะ มันก็มีการแพ้ลิปสติกบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าไอตัวนี้จะไม่ทำให้ปากเทียนคล้ำไปกว่าเดิม แล้วก็คือช่วยปกปิด ความสีความคล้ำนี้ได้ด้วย ถ้าคนที่ปากคล้ำมาเทียนแนะนำว่าให้ทาลิปที่ แบบสามารถกลบสีปากเราได้เลยเนี่ยก็จะช่วยหรือทาลิปสีที่สว่างหน่อย อย่าทาเข้มมากมันทำให้หน้าคุณดูแบบยิ่งดุเข้าไปอีกนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาผสมสีกันเลย สีแรกที่เราจะผสมเนี่ยจะเป็นในโทนสีสุภาพ นูด ดูแพง ทั้งลุคที่เป็นโทนออกทั้งชมพู แล้วก็เป็นสุภาพที่โทนออกแบบส้มๆพีชๆเนี่ยเรามีทั้งสองสีเลย จะไปฝั่งใครชอบฝั่งชมพูก็ทาฝั่งชมพู ใครชอบฝั่งส้มก็ทาแบบฝั่งส้ม ซึ่งแต่ละคนแต่ละสีผิวแต่ละ undertone นะคะ มันจะไม่มีสีที่ถูกกับสีผิวของคุณอะคนละแบบบางคนทาสีส้มไม่ขึ้นเลย แต่บางคนทาสีส้มขึ้นมากทาสีชมพูไม่ได้เลย ก็เลือกเอาคลิปนี้มีให้เลือก จะนูดชมพูจะนูดพีชจะนูดส้มได้หมด มาดูกันอ่ะมาเริ่มที่แบบสุภาพ ก่อนอื่นก็ต้องมีตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นตัว cleanser นะคะ เป็นของ Giffarine เนี่ยเห็นไหมใช้จนหมดแล้ว อันนี้เป็นรุ่น Crystalline จริงๆ มันเป็น Eye Makeup Remover แต่ว่าเทียนชอบเอามาเช็ดปากด้วยเวลาเทียนทาแบบทาลิปสติกอะค่ะ รุ่นเนี้ยก็คือใช้จนหมดแล้วมาพร้อมกับสำลีนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องทาลิปมันบำรุงริมฝีปากเราก่อนเนาะเทียนจะทาเป็นตัวนี้เลยค่ะ Giffarine Edelweiss Lip Treatment SPF 15 PA บวกบวกตัวนี้เทียนใช้หมดไปหลายหลายอันมากแล้วอะ่ะ คือมันเป็นลิปแบบ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู มันจะเป็นแบบเป็น gloss ก็ได้เนี่ย บีบขึ้นมา มันจะเป็นใสๆ มันช่วย Edelweiss ดอก Edelweiss จะช่วยในเรื่องของ whitening จะทำให้แบบว่าปากเราที่แบบแพ้ลิปสติกหรือคล้ำหรือว่าคนที่แพ้ลิปสติกง่ายๆค่ะ สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้ เพราะว่าดอก Edelweiss เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายอะค่ะ เทียนใช้บ่อยใช้ตลอดใช้มาเยอะมาก ใช้หมดแบบหลายอันมากค่ะ แล้วก็ทาลงไปก่อน ให้ปากมันมีความชุ่มชื้นและยิ่งถ้าเราทาลิป matte อะเราจะต้องแบบทำให้ปากเรามีความชุ่มชื้นระดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะใช้สีนี้สามสีนี้ผสมกัน นี่ ตัวนี้ชื่อสี 04 Confidence นะคะ ตัวนี้สี Puppy Love number 02 และสี Rosy Queen number 01 นะคะ อันนี้จะเป็นชมพูนูด โดยที่เทียนจดสูตรไว้ด้วยนะ เทียนแบบเทียนทำแล้วเทียนก็จดเอาไว้ว่าแบบอะไรผสมอะไรได้สีอะไรแล้วต้องผสมในอัตราเท่าไหร่ เทียนเขียนไว้ว่าสุภาพแพงอ่ะลุคแรก เข้ม 60 สี 30 แล้วก็แดง 10%โอเค เริ่ม เข้มมากที่สุด จริงๆควรจะมีถาดนะ แต่ว่าเทียนไม่มีถาดผสมสี สี 30อ่ะ ประมาณครึ่งหนึ่ง น้อยกว่าสีเข้มนะ เราก็แดงอีก10เอาแดงมาตัดเพื่อไม่ให้มันดูนูดเกินไปค่ะ แต่ก็ตัดนิดเดียว ประมาณนี้แค่10อ่ะ ดูกันใกล้ๆ เทียนว่าเทียนอาจใส่ชมพูเยอะไปด้วยนะเนี่ย เอาออกนิดนึง อ่ะดูกันใกล้ๆ เข้ม60ไว้เล็บน่าเกลียดมาก เข้ม60ชมพู30แดง10พร้อมกับ applicator นี้ฉันก็ซื้อมาของ giffarine นะคะดีมากทุกคนเป็นผู้ๆแบบนี้แล้วก็มีซองมาให้ด้วย แล้วก็ผสมวนๆผสมไปเลยจ้า วนๆวนๆแบบนี้ ฟึบฟึบฟึบ ก็จะได้สีแบบประมาณนี้ค่ะ นี่เห็นไหมออกนูดนูดผุแพงๆสีแบบ ออกแนวแบบดอกกุหลาบอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ทาเลยค่ะทุกคน เป็นไง อุ๊ย เลอะ เห็นไหม อุ๊ยเลอะ จะสังเกตได้ว่าสีเนี้ยจะเป็นสีออกแนวแบบนูดนูด นูดนูดออกชมพูชมพูออกแบบ สุภาพ แล้วสังเกตเลยไหมคะลิปอะเนื้อมันจะเป็น matte เนื้อ matte นะเนื้อข้นมากแต่ว่ามันมีความอะไรความเงา ความวาวความที่แบบไม่ได้ matte จนแห้งอะแล้วเชื่อไหมว่ามันติดทนทั้งวันอะอันนี้ก็คือข้อดีแบบดีมาก สามารถทาลิปกลอสอะไรทับลงไปได้ด้วยนะเอาจริงๆแล้วอะ เป็นสิ่งที่ทาง่ายทาได้ทุกวัน ไปทำงานอยู่บ้านไปไหนก็ทาได้สิ่งนี้ ดูเนื้อสิทุกคน blend ขอบปากก็ได้นะเดี๋ยว blend ให้ดู โอเคมีตัวช่วยแล้วคิดว่าถ้าหากว่าทากับกล้องอ่ะไม่น่ารอดเหมือนเป็นคนที่แบบเวลาแต่งหน้าต้องใช้กระจกใกล้ๆอ่ะเช่นแบบการเขียนคิ้วอ่ะหรือแบบการทาปากก็ต้องใช้กระจกใกล้ๆไม่งั้นจะงงๆตอนนี้ก็คือเทียนแอบเบลอแบบ เบลอขอบปากนิดนึงเพราะว่าคือเวลาเราทาปากเราต้องรู้จักปากตัวเองเนาะหนึ่งเทียนเป็นคนปากคล้ำสองเป็นคนปากใหญ่ เป็นคนขอบปากชัดมากชนิดที่แบบว่า ดินสอเขียนปากที่จะทำเขียนเพื่อให้ปาก เขียนเพื่อให้ปากมีขอบอะไม่ต้องแต่ถ้าเขียนแบบเพื่อแบบสร้าง ขอบปากใหม่ยกปากขึ้นหรือแบบทำให้ปากดูเบลอร์อันนี้อาจจะได้อยู่แต่ถ้าทำให้ปากชัดไม่ต้องจ้ะชัดมากชัดจนอยากจะเบลอขอบปากมากๆเลยนะคะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูต่อเป็นสีที่2เป็นนูดส้มนูดพีช โอเค ต่อมาเป็นนูดพีชออกส้มนะคะ เราใช้3สีผสมกันค่ะ จะเป็นตัวแดงจะเป็นตัวเดิมเนาะ Rosy Queen เบอร์1 ตัวนี้จะเป็น Orchid Pastel ค่ะ number 03 นะคะ แล้วก็สีมอคค่าค่ะ สีนี้สวย 05 นะ มอคค่าจะเป็นนูดน้ำตาล เหมือนเดิมค่ะ ผสมกันในอัตราส่วนเหมือนเดิม เข้ม 60 ปากเข้าไป พีช 30 ก็ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็แดง 10อ่ะ โอเค ก็จะได้สีแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ ดูกันใกล้ๆ ดูดิเนื้อสีมันข้นมาก blend เหมือนเดิมค่ะ blend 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 สีนี้ก็จะออกแบบเป็นสีที่เทียนชอบมากที่สุดเลยนะ ออกแบบน้ำตาล peach peach อุ้ยแพงเวอร์ ไม่ไหว อ่ะดู ไอ้สวยมาก ทา ตอนทาขอทากับ อันนี้ของ innovia เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นอายแชโดว์ อายแชโดว์กันตายใช้ทุกวัน โอ้ยสีนี้แพงกว่าสีเมื่อกี้อีกจ้ะแม่ ออกแบบ น้ำตาลพีชเทียมเป็นคนทาสีพีชขึ้นนะ อันนี้รู้ตัวเองว่า เหมาะ กับการทาสีพีชประมาณหนึ่ง ก็เบลอๆขอบปากนิดนึง ทาไปประชุม ทาไปเรียน ไปทำงานได้หมด ถ้าสดชื่นจ้ะแม่ สวย ลองเอามาเล่นตามๆกันนะคะ ใครที่ดูอยู่ เอาลิปสติกที่ตัวเองมีก็ได้มาดู แต่ถ้าใครอยากได้ที่เทียนเอามาทำให้ดูวันนี้ก็คือ คอมเมนต์มาจ้ะ มาเลยทาง LINE อะไรที่เทียนใส่เอาไว้ข้างใต้คลิปนี้นะคะ แอดไลน์ทักมาได้ทุกช่องทาง IG หรือว่าเม้นใน YouTube ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกัน ได้หมดถ้าสดชื่นจ้ะแม่ ไปต่อจ้ะ พอเรามาที่ความนูดความแพงแล้วอะต่อมาเรามาความแบบสดใสบ้างไหมสีสดใสดูแบบเป็น everyday ดูแบบเป็น ความสดใสอะ เดี๋ยวเทียนก็มีสูตรเหมือนกันนะความสดใส ไปต่อกัน อ่ะกลับมาต่อ สีสดใสในโทนสีชมพู โทนสดใสที่เขียนเอาไว้ว่าสี 70 เข้ม 30 และแดงอีก 10 ก็สลับกัน เป็นตัวนี้จะมีบทบาทมากขึ้น ตัวสีชมพูกับสีพีชส้มเนี่ยจะมีบทบาทมากขึ้นนะคะ ก็ใส่ไปเลยเยอะๆ ปั๊บ แล้วก็ไหนนะ เข้มสักอุ๊ย ฝาหลุด ใช้จนเยินแล้วอะใช้มาเป็นแบบเป็นปีๆแล้วอะอย่าว่ากันเลยนะ ใช้แทบทุกวันอะ แล้วก็แดงอีก10ก็จะได้แบบนี้เลยจ้าอ่ะดูใกล้ๆ แล้วก็มา blend กัน blend เสร็จก็จะได้สีออกมาแบบนี้ สังเกตดูว่าสีจะมีความสดใสกว่าสีเมื่อกี้เนาะ แล้วมา ทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเทียนจะตัดให้มันสั้นๆเนาะ แบบไม่ดูตอนเช็ดตอนทา เดี๋ยวมันจะแบบนานไป จะสังเกตดูว่าสีเนี้ยก็จะมีความสดใสมากขึ้นนะ ดูแบบหน้ามันก็จะดูแบบสดใส ดูสีนี้มันก็จะไม่ได้ทำให้เราดูเป็นทางการมาก แต่ดูให้เป็น everyday look everyday use แบบ แต่งหน้าน้อยๆ ก็สามารถทาสีแบบนี้ได้นะ มันก็จะดูแบบดูสดใสมากขึ้น เห็นไหม สามสีเหมือนเดิม แต่อัตราส่วนในการผสมต่างกัน ก็ทำให้ลุคมันดูต่างกันได้ ไม่ต้องซื้อแบบให้มันเปลืองเยอะๆ มีแค่นี้ก็ใช้ได้หลายลุคแล้ว อ่ะ ต่อไปแล้วก็ไปถึงสีออกสดใสทางพีชส้มบ้าง เซตเดิมเลยจ้า สีพาสเทล สีออร์คิดพาสเทล 70% ตัวนี้ 30 ตัวนี้ 10 เหมือนเดิม ไปผสมกัน นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้ ผสมกันแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย เป็นพีชสดใสสดใสขึ้นมาหน่อย มาทากันดีกว่า เสร็จแล้ว สีนี้ มันอาจจะด้วยแสงของกล้องอ่ะอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่ามันแตกต่างกับนูนเมื่อกี้ไง แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆอ่ะ มันจะมีความสีมันจะดูมีความสดใสมากกว่า สีมันจะดูสดใสมากขึ้นนะคะ มีความส้มมากขึ้น มีความแบบ มีความสีมันจะดูมีความ fresh มากขึ้นน่ะ เนาะ ต่อมาค่ะ เราจะไปกันที่โทนสุดท้ายแล้ว เป็นโทนเข้มสด มีความแดงขึ้น มีความแบบ เซ็กซี่ขึ้น เราจะผสมยังไง ไปดูกันเลย ตัวนี้นางเอกก็จะเป็นสีเข้มกับสีแดงขึ้นมา ส่วนตัวที่เป็นสีเนี่ยจะเป็นตัวคอยคุมโทน คอยกำหนด ประมาณนี้ อ่ะ มาดูกัน มาในโทนชมพูก่อนเลยเนาะ เทียนเขียนเอาไว้ว่า เข้มสดแพงเข้มสดแพงอะโทนนี้เข้ม 45% แดง4เอ้ยเข้ม 45 แดง 45 แล้วก็สี 10 แสดงว่าอัตราความสีเข้ม กับสีแดงจะพอๆกันเนาะส่วนตัวนี้จะเป็นแค่ตัวควบคุมอย่างที่เทียนบอกไปจริงๆมาเริ่ม อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่แอบเหมือนเข้มจะมากกว่าแดงเลยอะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยว ลองผสมกันดูมาผสมกันดู โอเคผสมเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะสีมันก็จะดูแบบมีความจริงๆอ่ะดูในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่อ่ะแต่มันก็จะมีความเข้มขึ้นมีความสดมีความแดงมากขึ้นมาทากันเลยดีกว่าค่ะ เป็นไงบ้างสีออกแบบชมพูบานเย็นไหมก็ไม่เชิงอ่ะแต่แบบชอบมากสีเนี้ยคือตอนผสมออกมาแล้วแบบทาแล้วแบบว้าวคือเราอาจจะเคยซื้อสีลิปสติกประมาณนี้มาทาเพราะเราชอบสีนี้แต่วันนี้เราผสมเองได้แล้วจ้าไม่ต้องซื้อแล้วจ้า เป็นไงดูเซ็กซี่ขึ้นอะดูแบบสีมันทำให้เราดู มันดูสดขึ้นมันดูมั่นขึ้นอย่าว่าเซ็กซี่เลยเราไม่ใช่คนเซ็กซี่เรามีคนเซ็กซี่แต่มันสีมันทำให้เราดูมั่นใจขึ้นแบบฉันมั่นๆอะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกโทนนึงเป็นโทนพีชส้ม อ่ะเหมือนเดิมเลยค่ะเซตนี้เนาะ เข้ม 45 แดง 45 แล้วก็สี 10 นี่เลยจ้า ผสมกันดีกว่านี่ ผสมเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะสีก็จะออกแบบเอาจริงก็แอบคล้ายตัวเมื่อกี้นะแต่เทียนดูอย่างเงี้ยเทียนจะรู้สึกว่ามันมีความเป็นมีความแอบมีความพีชส้ม อยู่มากกว่าสีเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาทากันดูว่ามันจะออกเป็นไงค่ะ ทุกคนแยกสีออกกับสีเมื่อกี้ไหมแต่คือถ้าหากว่าดูแบบดูตรงเนี้ยเทียนดูในกระจกอะ ต่างนะคือสีเนี้ยจะมีความน้ำตาลกว่ามีความส้มกว่าจะดู มั่นกว่าสีเมื่อกี้อีกเมื่อกี้ยังดูแบบ ยังดูสดๆยังดูสดใสแต่อันนี้มันจะดูแบบ เปรี้ยวมั่นอะไรเงี้ยเทียนว่าทาแบบไปกลางคืนได้เลยสีเนี้ย คือแบบมันจะเวลาเราทาแบบให้เราดูมั่นใจหรือแบบไปกลางคืนอ่ะจริงๆมันก็ไม่จำเป็นจะต้องทาสีแดงเลือดนกหรืออะไรเงี้ยเทียนว่าสีแบบเนี้ยก็ทาได้ มันให้ความแตกต่างด้วยซ้ำ ทาไปทุกคนจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยวันนี้เธอทาลิปสีอะไรมาดูไม่ออกทีนี้มันจะมีความแบบติ่งน้ำตาลติ่งส้มมากกว่าสีเมื่อกี้นิดนึงเนาะ ชอบสีนี้มาก โอเคก็หมดแล้วนะคะสำหรับสีที่เทียนมาผสมกันให้ดูในวันนี้หวังว่ามันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับช่วงนี้คือ1อยู่บ้าน2เราไม่ได้อยากที่จะแบบ เสียตังอะไรมากมาย เวลาจะซื้ออะไรก็ต้องคิดจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มนะที่เราจะซื้ออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็บางครั้งเราอยู่บ้านอ่ะบางทีเราก็อยากคลายเครียดหรือเพื่อนๆมีวิธีการคลายเครียดยังไงคะมาเม้นบอกเทียนได้ในใต้คลิปนี้นะคะ ก็มาแชร์กันเนาะถือว่าเป็นการช่วยกัน ตอนนี้คือสถานการณ์โควิดมันก็แบบยังรุนแรงอยู่ ซึ่งเทียนเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในเกี่ยวกับอยู่เป็นสำนักงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขอะไรเงี้ย ก็เข้าใจสถานการณ์ดีว่ามันหนักหน่วงขนาดไหน แล้วตัวเทียนเองก็ไม่ได้ไปทำงานอยู่แบบอยู่บ้านเนี่ยก็คือ work from home แบบ ไปออฟฟิศสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง อาจจะได้เจอคนเนี้ยออกไปเจอคนอ่ะสัปดาห์ละแค่หนึ่งครั้ง ฉะนั้นการอยู่บ้านเนี่ย เวลาเรามีเวลาที่อยู่บ้านมากขึ้นอ่ะ มันก็จะต้องมีช่วงที่เราแบบผ่อนคลายเนาะเนี่ยเรานั่งทำงานอยู่ในห้องอ่ะมันก็อุดอู้อ่ะ มันต้องมีการออกกำลังกายออกไปหน้าบ้านเนี่ยวิ่งอยู่คนเดียว วิ่งกับหมาน้องหมาออกกำลังกายหรือว่า อย่างเงี้ยมานั่งทำคลิปมาแบบ มาแต่งหน้าเล่นๆอะไรเงี้ยอย่าคิดว่ามันเรื่องไร้สาระนะคะ ในช่วงนี้คนก็จะมีปัญหาด้านจิตใจเยอะมาก หรือ depress ซึมเศร้าอะไรเงี้ยเยอะมาก ซึ่งเทียนเองอะเชื่อไหมว่าเทียนต้องฟังพอดแคสต์ทุกวันเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยาเพื่อเข้าใจจิตใจตัวเองในทุกๆวันนะคะ เพราะว่ามนุษย์มันเป็นสัตว์สังคมอะซึ่งการอยู่ในบ้านเฉยๆอะมันก็ อาจจะทำให้เรามีผลทางด้านจิตใจโดยที่เราไม่รู้ตัวเราก็ต้องหมั่นเช็คหมั่น recheck แล้วก็หมั่นที่จะทำให้ตัวสุขภาพจิตตัวเองดีขึ้นทุกๆวันอย่างเงี้ยมานั่งผสมสีทาลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งเอาละค่ะถ้าหากว่าใครนะคะที่สนใจอยากจะได้ลิปสติกของ innovia ทั้ง 5 สีนี้นะคะ inbox มา ตามที่เทียนลงเอาไว้ข้างล่างนี้ได้เลย ใต้คลิปเทียนจะมีบอก ID Line บอกช่องทางการติดต่อเทียนนะคะ หรือว่าเม้นข้างใต้คลิปนี้ก็ได้ ถ้าหากว่าใครชอบหรืออยากให้เทียนมารีวิวอะไรอีก หรือว่าอยากจะให้เทียนมารีวิวตัว palette นี้ก็ได้นะ เป็น palette เทียนแตะทุกวัน เดี๋ยวคลิปหน้าเทียนมารีวิว palette นี้ดีกว่า ชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไง กดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เทียนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เทียนทำคลิปต่อไปด้วย เดี๋ยวมีแผนจะทำคลิปน้ำหอมต่อด้วยอ่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ